ทำไมเวลาที่เรามองผนังอิฐนะคะ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าเขาจะไม่ได้วางเรียงกันแบบตรงๆค่ะ แต่ว่าจะมีการวางเรียงตัวอิฐบล็อกเนี่ยแบบสลับฟันปลา เขาบอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นรหัสลับที่ซ่อนเรื่องของวัฒนธรรมภูมิปัญญา แล้วก็หลักวิศวกรรมเนี่ยที่มีมานานกว่า 9,000 ปีเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอิฐเนี่ยเป็นวัสดุที่มนุษย์เราเนี่ยใช้ในการสร้างบ้านสร้างอาคารสร้างเมืองต่างๆเนี่ยมานานมากๆเลยค่ะ โดยเขาบอกว่าหลักฐานเก่าสุดนะคะ ถูกค้นพบแถบตุรกีใกล้กับเมืองเจริโคค่ะ ซึ่งหลักฐานเนี่ยเขาบอกว่าอยู่มานานกว่า 7,000 ปีก่อนคริสตกาลเลยค่ะ ซึ่งอิฐยุคแรกนะคะ จะทำจากดินโคลนผสมฟางค่ะ แล้วก็ปั้นด้วยมือแล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแข็งนะคะ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเราจะเรียกอิฐแบบนี้ว่าอิฐดิบค่ะแล้วต่อมานะคะในช่วงยุคกลางของยุโรปเนี่ยก็ยังมีการก่ออิฐด้วยมืออยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของการเอาไปตากแห้งเนี่ยก็อาจจะมีการใช้แม่พิมพ์ไม้ตากแดดนะคะ เอาไปตากแดดให้มันแข็งนั่นเองค่ะ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นะคะ เขาบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยพอเข้ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยอังกฤษนะคะก็ได้คิดค้นเครื่องจักรที่สามารถผลิตอิฐได้จำนวนมากค่ะ โดยการนำดินแดงนะคะไปผสมกับสิ่งที่เรียกว่าออกไซด์เหล็กนะคะ จนได้อิฐสีแดงสว่างขึ้นมาค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นวัฒนาการครั้งใหม่นะคะ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองในช่วงเวลานั้นเลยค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการใช้เครื่องจักรในยุคนั้นเนี่ยทำให้การก่อสร้างในการใช้อิฐต่างๆเนี่ยอยู่ในราคาที่ถูกลงค่ะ แล้วก็สามารถสร้างได้รวดเร็วแล้วก็ว่องไวมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ไม่ว่าอิฐจะทำจากยุคไหนนะคะ แต่ว่าปัญหาจากอิฐเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเวลาเราวางอิฐเป็นตรงๆตามแนวปูนแบบนี้ใช่ไหมคะที่เชื่อมกันแต่ละก้อนเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ารอยปรุค่ะ ซึ่งรอยปรุนี้เนี่ยจะทำให้ตัวการก่อสร้างเนี่ยเกิดการแตกหักแล้วก็พังได้ง่ายค่ะ ช่างโบราณนะคะเขาก็เลยได้คิดค้นวิธีที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้หรือว่าจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยขึ้นมา โดยการวางอิฐแบบสลับฟันปลานั่นเองค่ะ ซึ่งต้นนะคะก็ได้มีโอกาสไปเห็นบ้านตัวอย่างของศุภาลัยที่เปิดให้เราได้เห็นโครงสร้างข้างในด้วยนะคะ ว่าการวางอิฐแบบสลับฟันปลานี้เนี่ยมันเสริมสร้างความแข็งแรงยังไงได้บ้างค่ะ โดยเขาบอกว่าหลักวิศวกรรมง่ายๆที่ซ่อนอยู่ในการวางแบบสลับฟันปลาแบบนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการกระจายแรงค่ะ เวลามีน้ำหนักกดลงมาเนี่ยอิฐแต่ละก้อนนะคะ ก็จะไม่ได้กดลงไปเพียงแค่ก้อนเดียว แต่ว่าจะมีการกระจายแรงให้สมดุลมากขึ้นนะคะทำให้ตัวอิฐเองเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้แบบสมดุลมากยิ่งขึ้น ข้อ2นะคะก็คือเรื่องของการป้องกันการแตกร้าวค่ะ เขาบอกว่าการสลับเนี่ยจะทำให้รอยต่อปูนนะคะ ไม่เรียงเป็นเส้นตรงค่ะ รอยแตกเนี่ยก็เลยจะไม่สามารถลามลงมาทั้งผืนได้นั่นเองค่ะ และส่วนที่ 3 การเชื่อมผนังให้เป็นโครงเดียวกัน โดยเฉพาะผนังหนาหรือว่าผนัง 2 ชั้นนะคะ การมีอิฐเนี่ยบางก้อนจะทำหน้าที่เป็น header เนาะแล้วก็สามารถเชื่อมระหว่าง 2 ผืนนี้เนี่ยทำให้ผนังไม่แยกออกจากกันนั่นเองค่ะ และข้อ 4 ก็คือการต้านแรงข้างค่ะ เวลามีแรงลมแผ่นดินไหวหรือว่าแรงสั่นสะเทือน เขาบอกว่าตัวผนังเนี่ยที่มีการสลับแบบฟันปลาจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความแข็งแรงกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การวางอิฐแบบสลับเนี่ยก็เลยจะมีจุดประสงค์หลายเรื่องเลยค่ะ นอกจากเรื่องของการวางความสวยงามแล้วเนาะก็จะมีเรื่องของโครงสร้างเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็เรื่องของความมั่นคงของตัวอิฐที่ก่อด้วยค่ะ อย่างที่ของศุภาลัย Experience Home นะคะ ก็จะมีเรื่องของ Wall Layer Display ค่ะ ที่จำลองการก่ออิฐกำแพงขึ้นมานะคะ ซึ่งบ้านศุภาลัยเนี่ยก็จะใช้วัสดุเป็นอิฐมวลเบาค่ะ ซึ่งอิฐมวลเบานี้นะคะ จะมีคุณสมบัติในการกันความร้อน กันไฟ กันเสียง แล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะ ซึ่งช่วยดูดซับเรื่องของเสียงที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยลดนะคะในเรื่องของความร้อนจากภายนอกเนี่ยทำให้บ้านที่เราอยู่เนี่ยมันมีความเย็น แล้วก็ลดเรื่องของการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศอีกด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ นอกจากการก่ออิฐแบบสลับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ยังมีส่วนเสริมบางอย่างที่เข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแรงตรงนี้ด้วยค่ะ อย่างที่ศุภาลัยเนี่ยจะมีส่วนเสริมที่เรียกว่าลวดตาข่ายกรงไก่ค่ะ ซึ่งลวดตาข่ายกรงไก่นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยป้องกันรอยแตกร้าวระหว่างส่วนของผนังอิฐก่อนะคะ กับโครงสร้างในส่วนของเสาคานพื้นค่ะ ซึ่งช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะของปูนฉาบอีกด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าการวางอิฐแบบสลับฟันปลาเนี่ยมีมาอย่างยาวนานมากๆนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมาเกิดมาจากการคิดค้นแหละว่าจะทำยังไงให้การก่อสร้างด้วยอิฐนี้เนี่ยสามารถทนทานแข็งแรงแล้วก็รองรับกับแรงสั่นไหวแผ่นดินไหวหรือปรากฏการณ์อื่นๆแล้วกันเนาะที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวบ้านหรือตัวอาคารที่อยู่อาศัยนั่นเอง แต่ถ้าใครนะคะนึกภาพไม่ออกว่าการวางอิฐแบบสลับฟันปลาเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าลวดตาข่ายกรงไก่ที่มาเสริมให้ตัวบ้านนี้เนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยพอโครงสร้างข้างในออกมาแล้วจะเป็นหน้าตายังไงบ้าง อยากชวนทุกคนนะคะ มาลองดูกันที่ศุภาลัย Experience Home ค่ะ เพราะตอนนี้นะคะที่ศุภาลัยเนี่ยก็มีแคมเปญที่ชื่อว่า Quality Begin Inside บ้านที่คุณภาพเริ่มจากข้างในค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เปิดตัวบ้านเปล่านะคะ แล้วก็ได้โชว์โครงสร้างต่างๆให้เราได้เห็นกันค่ะว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยปกติแล้วคุณภาพข้างในที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมีโครงสร้างอะไรอยู่บ้างค่ะ กว่าจะมาเป็นบ้านที่แข็งแรงจะต้องใช้วัสดุยังไง มีการก่อสร้างด้วยอะไรยังไงกี่ชั้นบ้างที่นี่เนี่ยเราจะได้เห็นครบทั้งหมดนี้เลยค่ะ เราก็จะมั่นใจได้เลยว่าบ้านที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้นานๆเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ศุภาลัยเนี่ยก็ยังมีโครงการบ้านอื่นๆต่างๆ อีกทั่วประเทศเลยค่ะ ที่มีบ้านที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ เพราะว่าศุภาลัยเนี่ยได้รับการรับรองเครื่องหมาย ISO ทำให้บ้านทุกหลังนะคะ ทุกโครงการทั่วประเทศเนี่ยมีมาตรฐานและได้คุณภาพแบบเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะซึ่งในซีรีส์คบคนสร้างบ้านนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราจะได้มาเห็นโครงสร้างต่างๆ หรือวัสดุต่างๆ ที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้เกิดบ้านที่แข็งแรงนี้กันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า EP ถัดไปเนี่ยต้นจะพาไปดูสิ่งประดิษฐ์โครงสร้างใดของบ้านอีกมารอติดตามกันค่ะ